สามตัวตรงๆเลยเหรอครับปู่
นี่แหละ 700
700 ปาด
เพราะว่า ตีออกมาจากนี่ ตัวนี้ก็ตีมานี่ มันก็เป็น
ครับ
624 หรือ 642 นี่แหละเท่านั้นแหละ
งวดโอ้
นี่ตัวนี้
ครับ คำเตือน ช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด กราบนมัสการครับปู่ครับ
อ้าวขอเจริญพรเด้อคุณโยมไป
อ่า
เรื่องสูตร
สูต ร 700 ปู่นี่โอ้โหแน่นอนเนาะปู่เนาะ
นี่แหละอยู่นี่แหละเนี่ย
ไหนปู่
โอ
ดูโชว์โชว์โชว์หน่อยครับผม
้ มื้อนั้น
โอ้โห
เนี่ย วันนี้มันก็จะอยู่นี่แหละ
เต็มเต็มเลยนะปู่เนาะ
ถ้ามันหลักของมันก็อยู่นี่แหละ
อืม
เมื่อก่อน 5700 เลย 700
ครับ
075 มันตีออกจากนี่แหละ 1 2 3 4 5 อันนี้ก็ 1 2 3 4 5 อันนี้เลข
สูตรสามตัวแม่นบ่ค่ะปู่
สูตรสามตัว เฉพาะสูตรสามตัว
อ่าคือแม่นแต่สูตรสาม
โอ้
เฉพาะสูตรสามตัว
ครับ
นี่แยกออกจากนี่แหละ
อืม สูตรนี้ทำมากี่ปีแล้วครับปู่
โอ้ย เพิ่งทำ
อืมแต่ว่าเข้าสามตัวเลย
ยังว่ามื้อนี้สิมาขอสูตรสามตัวจากปู่ล่ะจ้า
อาให้ปู่ทำให้ดูหน่อยครับผม
งวดที่ว่า 51ฝันว่าได้หอ
เออ
บ่เศร้าจังวะ
อืม
ครับ
ยังบอกฟังอยู่มื้อนั้นมาเอาหอ
แสดงว่าทั้งบนทั้งล่างเลยเหรอครับปู่
เทิงบนเทิงล่าง
งวดก่อนงวดก็ 51
อืม
โอ
มัน51มันออกสองเที่ย้เด้
จ้ามันออกสองเที่ยงกลับมาออกอีก
มันออกรถนี่เด้
ครับ เลขปู่นี่ออก ทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะปู่เนาะ เป็นไงครับอากาศหนาวไหมครับปู่
เอานี่ละเลขอะ
ฮะ
ไม่มามากตัวหรอกเขาเอาตัวเดียวมันคือว่าน่ะเนาะ
อันนี้คือเลขสูตรโค้งสุดท้ายใช่ไหมครับปู่
โค้งสุดท้ายเลย
โอ้
โค้งสุดท้าย
ครับเอาเดี๋ยวให้ลูกคัดลอกก่อนเนาะปู่มันตัวเล็กอะครับขออนุญาตนะครับปู่
โค้งสุดท้าย โค้งสุดท้าย
ช่วงที่เราคัดลอกกันนะครับเนาะก็จะถามนิมิตฝันปู่แล้วครับผมปู่นิมิตฝันแบบไหนครับ
ฝันเมื่อคืนนี่แหละ
ครับผม
ฝันว่าไป เขาเล่น ยังบ่ไปเล่นน้ำเขา เขาโกงมาเนี่ยเขาบ่ให้ไหม
อืม ครับ อืม
เขาโกงให้ เขาเล่นเขาเล่นเล่นเล่นให้เขาเล่นได้ให้เล่นมันก็น่าสิเลย มันเลยเขามาโกงหลวงพ่อ <laughs> มาโกงหลวงพ่อ
ในฝันนะครับ
เขาลงทีละ20 บาท20 บาทลงไปลงมาเขาได้ไหมเขาเคยได้สิเลย
ครับ
หลวงพ่อว่าลง20 บาท ให้หลวงพ่อขึ้น6 บาทหนึ่ง
อ๋อเอ้า มันมีปริศนานะครับปู่
ให้หลวงพ่อขึ้น6 บาทเอ้าคือให้ยี่ อันคือบ่ให้เต็ม
ครับ
ให้6 บาท ให้6 บาทนึงเอา ศูนย์เลยเขาบัดนี้เอาฝันมันบ่ปานใดดอกฝันนี่
โอ้
ยังมันเถอะ
สู้สูตรไม่ได้ใช่ไหมครับปู่
ฮะ
สู้สูตรเราไม่ได้
มันตียาก
มันตียาก
ถ้าตี เป็น เลขมันสิตีไปหลายอย่างสิล่ะคือฝันสิล่ะตีเนาะสูตรเฮาคัดออกมาปั๊บโลด
ครับ
กับเอากับหลวงพ่อเท่านั้นล่ะ
โอ
วันนี้ไม่ต้องเอาหรอกเอาอยู่นี่แหละ
้ เอาสูตรดีกว่าเนาะปู่เนาะ
สูตรดีกว่า
งวดนี้วิ่งตัวไหนครับปู่สูตรเราเนี่ยครับ เอาปู่เขียนเลยก็ได้ครับปู่
ตัวนั้นใช่ไหม
ครับ
หมดก่อนนี่
เอาแบบที่งวดเหมือน770ไอ้700นั่นแหละครับปู่ แล้วเลขงาช้างเราเป็นยังไงครับผมงาช้าง
โอ้ โอ้ ฮะ
อันไหนครับปู่
หลายตัว
ใช่งวดนี้ไหมครับปู่ โอ้ เอา ให้ปู่คำนวณให้ดูเลยนะครับเนาะ
หลักสูตรอยู่แล้วดูตัวนั้นหน่อย
เอาครับผม
หลักสูตร ไม่เห็น ไม่เห็นเลย สูตรนี้ไม่มี ไม่สูตร สูตรนี้ไม่มี
สามตัว
อืม
งวดที่แล้วอันบ่ได้ถามบ่เนาะ
สูตรมันคัดออกมาจากนี้แล้ว
ครับ ไหนครับ
สูตรมันคัดออกมาแล้ว8 9 6
อืม
นะ
สวยงามครับปู่
เลขงามค่ะ
6 4 2หรือ2 4 2 4 ดีกว่า
24 ครับ
6 8 4 6 8 4 6 8 4 ไม่ต้องหลายตัวหรอก3 ตัวพอ เอา2 ตัว7อันนี้มัน7ตามจิต7มันไม่มานะงวดนี้ มันออก700
ครับ
7หลักร้อยก็จะไม่มานะตามหลักมัน
ตามสูตรใช่ไหมครับปู่
ตามสูตร ตัดออกเลย
ครับ เอาตามปู่ว่าแหละครับผม
เพราะว่ามันออก700งวดก่อนมันก็779มันมาสองครั้งหลวงพ่อหลวงปู่หลวงเจ้าปู่เจ้าที่เจ้าฐานเจ้าภูมิ จงมาแสดงอิทธิฤทธิ์ที่ข้าพเจ้าเขียนลงในกระดาษขอให้เป็นจริงขอให้โชคให้ลาภให้ร่ำให้รวย ขอให้มาสิงสถิตตัวข้าพเจ้าในกรณีเรียกทุกตัวข้าพเจ้าจะคัดออกจะเป็นตัวไหนให้ หลวงพ่อพิจารณาดูเด้อ อ้าวปั๊บ
อืม
มันตัวเดียวกัน
ครับผม
เนี่ย248ก็84อันเดียวกันนั่นแหละถ้าดู642กับ624ตัวนี้ มันก็เดียวกันแหละนี่ตัวเปลี่ยนเป็น หลักของมัน
ครับ
เนี่ยหลักของมันตัวนี้ มันก็ 248ก็842อยู่นี่แหละอันเดียวกัน8468ยังก็อยู่นี่แหละ
อืม มีตัวเน้นไหมครับปู่
วันนี้ก็มี คัดออก
ครับ
ถ้าเป็นตัวนี้ก็
ตัวเน้นนะครับ
เนี่ย48เดี๋ยว46นี่ก็เป็น26ตัวนี้26ตัวนี้มานี่26ตัวนี้มานี่24ก็ตัวนี้26ก็ตัวนี้
ครับ
46ก็ตัวนี้กลับอยู่นี่แหละหลวงพ่อคัดออกจากนี่แหละมันอยู่กลับกันนี่แหละ
ครับ คัดเอาในนี้นะปู่เนาะ
เนี่ย ก็48ก็อยู่นี่นี่ เนี่ย
ครับ
อยู่ในสูตรนะคะ
เป็นสูตรคำนวณนะครับผม
6กับ9ตัวเดียวกันเอา9ดีกว่า
ครับ เดี๋ยวให้ปู่เน้นก่อนเนาะ
ตัวพวกนี้เลย9ตัวเดียว มันก็9มันอยู่นี่ ตัวนี้ละสำคัญตัวนี้ให้มัน กาแดงมีปะ
ปากกาแดงมีอยู่ครับปู่
นี่ล่ะ
ใช่ค่ะ
จักขุมันตาคำหาอาหังกิติ จักขุมันตาคำหาอาหังกิติ จักขุมันตาคำหาอาหังกิติกิติจิตตังเวรังสาหับ อุอะมะปฏิวังอังวังปฏิอามะอาอุ ขอราธนานิมนต์หลวงพ่อทุกรูปองค์จงมาสิงสิทธิ์ตัวข้าพเจ้าขอญาติโยม โชคลาภร่ำรวยร่ำรวยเด้อ สาธุ สามตัวสองตัว
ปูซองเลขให้แล้วนะคะ
เลขติด โอ้ กัน ลอง ก็แค่นี้ อยู่ด้วยกันเหมือนกันอยู่นี่อันเดียวกัน
ครับ
เดียวกัน เนี่ย มันก็เป็น824หรือ842ก็ได้624หรือ642 426อยู่นี่อันเดียวกัน
ครับผม
มันก็ถ้าคนเอาเป็นก็ไม่ยากหรอกเขาตีอยู่นี่มันกลับออกมาอยู่นี่เอง
อืม
ถ้าก็หาเอา
ครับ อยู่ในนี้นะปู่เนาะ ตัดเอาในนี้นะครับ ครับ อันนี้ก็สรุปแล้วนะครับผมเป็นแนวทางปู่เนาะ นี่คือชุดเน้นนะครับที่ปู่วงกลมให้นะครับ ชุด 3 ตัวนะครับ สูตรปู่งาช้างนะครับ ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม
ก็มี เลข4ตัวเลยละแต่ไม่เขียนให้เนี่ย4ตัวเนี่ย
ครับ
8624เนี่ยงวดนี้ก็งวดก้อนก็5700งวดนี้ก็ 8642 แต่คัดออกมาแล้วบ่เอาให้
เป็นแนวทางนะครับผม